สวัสดีครับ ก่อนอื่นนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ บทความนี้จากเว็บไซต์ของต่างประเทศ The National Interest นั่นเองนะครับ โดยเซบาสเตียน ลอบปินเขาพูดถึงเรื่อง J-10 ไว้นะครับ นี่เป็นมุมมองของเขาในฐานะสื่อนะครับ จะอะไรยังไงลองฟังดูก่อนสำหรับคนไทยนะครับ เรื่องยุทโธปกรณ์เนี่ยการที่จะซื้ออะไร เรารู้ว่ามีองค์ประกอบมากมายในการจัดหานะครับ มีหลายเรื่องที่ต้องนำมาพิจารณา แล้วก็ขอซื้อไปนะครับ แล้วก็ต้องรอการอนุมัติจากประเทศผู้ขายอีกครั้งนึงสำหรับยุทโธปกรณ์จากจีนนะครับ เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่ากองทัพของเราเนี่ยจะใช้ของจากจีน แต่เราก็ซื้อมามากมายแล้วละครับ และตอนนี้ J-10 เนี่ยก็รุกตลาดหนักมากนะครับ ในมุมมองของต่างชาติจะมองเรื่องนี้อย่างไรไปฟังกันดูนะครับ J-10 มันก็เหมือนกับ F-16 ก็คือมีความปราดเปรียว มีระบบ Fly by Wire ก็คือควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับในการควบคุมการบิน เครื่องบินในสมัยก่อนนี้จะใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับเฉิงตู J-10 มีชื่อในภาษาอังกฤษเท่ๆว่า Vigorous Dragon นะครับ แปลว่ามังกรแข็งแรง มังกรฮึกเหิม มังกรกระฉับกระเฉง มังกรขยันขันแข็ง มังกรไฟแรง แล้วก็มังกรมีกำลังนะครับ อันนี้เลือกเอาสักอย่างว่าจะแปลว่าอะไรนะครับ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับ พอเห็นชื่อภาษาอังกฤษของเครื่องบินจีนเนี่ย อย่าง J-10 เสี่ยวหลงนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Vigorous Dragon J-20 เว่ยหลงก็จะเป็น Mighty Dragon นะครับ แล้วก็นึกถึงดาราจีนในสมัยก่อนนะครับ ที่เขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเพื่อแสดงความเป็น International นะครับ หรือว่าคนในสมัยก่อนจะออกเสียงว่าเป็น International นะครับ อย่างโจเหวินฟ้าเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่าโดนัลโจนะครับ โจซิงฉือก็จะเป็นสตีเฟนโจ หลิวเตอหัวก็จะเป็นแอนดี้หลิวนะครับ อันนี้มันก็เท่ไปอีกแบบนะครับที่มีชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยกลับมาที่ J-10 ต่อนะครับ ปัจจุบันเนี่ย J-10 พัฒนาเป็น J-10C ที่ทันสมัย มีความสามารถในการต่อสู้ระยะนอกสายตาหรือว่า BVR โจมตีภาคพื้นดินแม่นยำ ห้องนักบินนี้เป็นแบบดิจิทัลนะครับ เติมน้ำมันกลางอากาศได้ มีระบบ Electronic Warfare ที่ทันสมัย ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ จีนก็ได้นำแบบ J-10C เนี่ยไปโชว์เพื่อการส่งออกนะครับ ในงานดูไบแอร์โชว์ในชื่อของ J10CE นะครับ แต่ว่าไม่ชัดเจนว่า J10CE รุ่นส่งออกเนี่ยต่างจาก J-10C มากน้อยแค่ไหนนะครับ อาจจะมีการลดสเปคลงบ้างแล้วครับ J-10 นี่เชื่อว่ามีพื้นฐานมาจากเลวีของอิสราเอลนะครับ แต่ว่า J-10 เนี่ยใหญ่กว่า ที่น่าสนใจก็คือการเล็งด้วยหมวกนักบินนะครับ เทคโนโลยีจากอิสราเอลทีเดียว แล้วก็ขีปนาวุธก็เป็นเทคโนโลยีของอิสราเอลด้วย J-10 กับ F-16 นี่มีการออกแบบคล้ายกันนะครับ แล้วก็มีปัญหาแบบเดียวกันก็คือความไม่เสถียรตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ แล้วก็แก้ไขด้วยการใช้ระบบการบินแบบไฟฟ้า หรือว่า Fly by Wire นะครับ การพัฒนาของ J-10 นี่ไม่ได้สวยงามนะครับ ในระหว่างปี 2014 ถึง 2018 หรือว่าพศ 2557 ถึง 2561 นะครับ J-10 นี่ตกไปอย่างน้อย 8 ลำด้วยกัน แล้วก็มีนักบินเสียชีวิตด้วยนะครับ จาก J-10A จีนพัฒนามาเป็น J-10B แล้วก็ J-10C ที่ซับซ้อนมากขึ้นแล้วครับและ J-10C รุ่นล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินยุคที่ 4.5 ทีเดียวนะครับ มีเรดาร์ ESA ที่มีความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็ป้องกันการแจมได้ดี แล้วก็ต้องยอมรับว่าเรื่องเรดาร์เนี่ยจีนไปไกลกว่ารัสเซียนะครับ แล้วก็ J-10C เคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์นะครับ ผสมกับการออกแบบช่องระบายอากาศเนี่ยทำให้ตรวจจับได้ยากไม่ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินสเตลก็ตามนะครับ ขีปนาวุธ J-10C นี้ใช้ pl-15 นะครับ ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลนำวิถีด้วยกล้องจับภาพนะครับ pl-15 นี้พัฒนามาจากเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานี่แหละครับ แล้วก็มีพิสัยการยิงมากกว่า aim-120D ของสหรัฐอเมริกา และ J-10C ยังสามารถบรรทุกอาวุธทำลายสถานีเรดาร์ระยะไกลได้นะครับ หรือว่า Long Range Anti-Radiation Missile J-10C นี่มีความเร็วสูงสุด 2.2 มัคนะครับ หรือว่าประมาณ 2,695 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เร็วกว่า f-16 ถึง 10% นะครับ เพราะว่า f-16 เนี่ยถูกจำกัดความเร็วที่ 2.05 มัคนะครับ หรือว่าประมาณ 2,511 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น จีนเคยประสบความสำเร็จในการขายเครื่องบินราคาถูกมาแล้วในอดีตนะครับ และตอนนี้มาอีกครั้งกับ J-10CE E ก็น่าจะหมายถึง Export หรือว่าการส่งออกนะครับ ในปี 2558 เนี่ยมีรายงานว่าอาร์เจนตินาพิจารณาซื้อ J-10 นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของอิสราเอลอ้างว่าจีนเนี่ยตกลงขาย J-10 ให้กับอิหร่าน 150 ลำนะครับ แต่ว่าความน่าจะเป็นก็น้อยจากข้อตกลงต่างๆนะครับ รวมถึงงบประมาณของอิหร่านด้วย ถ้าเทียบระหว่าง J-10 กับ JF-17 Thunder J-10 นี่ทันสมัยมากกว่านะครับ แต่ว่า JF-17 เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากหลายประเทศเช่นกัน ในปี 2562 นะครับ จีนก็ได้มีการโพสต์คำสั่งซื้อเครื่องบิน 12-24 ลำทีเดียวนะครับ นี้จากลูกค้าดั้งเดิมก็คือประเทศลาวแล้วก็บังคลาเทศนะครับ มีการวิเคราะห์ว่าลูกค้าอาจไม่ใช่ประเทศลาวก็เป็นไปได้ เพราะว่าลาวเนี่ยมีเพียงเครื่องบินฝึกyak-130 เท่านั้นนะครับ การที่จะซื้อเครื่องบินรบแบบ multirole ที่ซับซ้อนขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสหรือว่าความเป็นไปได้นะครับ จีนยังเปิดเผยว่า J-10C เนี่ยดีกว่า jas39 gripen ของไทยนะครับ หลังจากที่ได้มีการฝึกร่วมกันใน Falcon Strike นะครับ ในเดือนกันยายน 2562 และประเทศไทยเนี่ยกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารกับจีนมากขึ้นนะครับ หลังจากความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังจากปี 2556 เป็นต้นมานะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจีนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทย แต่ยังไม่ชัดเจนว่าไทยเนี่ยมีแนวคิดในการซื้อ J-10 หรือไม่ ก็ไม่ปิดโอกาส J-10 กับไทยเหมือนกันละครับ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่าแม้ไทยกับจีนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือยุทโธปกรณ์ที่ไทยกับจีนใช้เนี่ยมีความแตกต่างกัน แล้วก็เป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากเว็บไซต์ต่างประเทศกับเรื่องราวของ J-10 นะครับ ในเรื่องการทำตลาดในการส่งออกที่เขามองแบบนี้นะครับ เราก็แค่รับฟังนะครับ จะเป็นยังไงในอนาคตเป็นไปได้ทุกอย่างซึ่งเราไม่ทราบหรอกนะครับ ต่อให้ประกาศแผนการซื้อออกมา 10-20 ปีเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้